ครับ
สวัสดีครับ
นี่ทำอะไรเนี่ย
วันนี้ทำกับข้าว
มาดูพ่อ ทำอะไรแกงอะไรดี
แกงส้มเห็นไหมแกงส้มดอกแค
แกงส้มดอกแค ที่ถืออยู่นั่นอะไร
ปีโป้วันนี้มันร้อน ขนาดแช่น้ำมาแล้วยังร้อนเลย ก็ปีโป้
วันนี้เราแกงส้มอะไรครับ
ดอกแค
แกงส้มดอกแค ปลานิล แกงส้มดอกแคปลานิลนะครับ นี่ครับเตาฟืนของเรา เตาฟืนทำจากอะไรครับเนี่ย
ทำจากกระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้ที่แตกแล้วที่ใช้ไม่ได้นะฮะเรามาผ่าทำเตาฟืนได้นะครับก็มีประโยชน์นะครับ นี่ฮะ ต่อไปนี้ก็เป็นกับ ดอกแค เด็ดจุกออกแล้วเด็ดจุกออกแล้ว นี่ก็ ปลูกเองโอเค นี่ครับดอกแคของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ปรุงรสชาตินะครับ ใส่น้ำมะขามเปียก นี่ เดือดพึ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 ด อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ใส่มะขาม นี่ครับอันนี้ใส่ ดอกแคเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่น้ำมะขามแล้วนะครับตอนนี้ เดือดพึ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 ดแล้ว นี่ ค่อยๆนะฮะเดี๋ยวเกลือปลาจะเละหมดนะครับ นี่เราทานกับปลาเค็มทอดนะครับ เมนูนี้ แกงส้มดอกแค ปลาเค็มทอด ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้าง นี่ก็จะได้แล้วล่ะ เมนูบ้านๆครับ เมนูบ้านๆแต่อร่อยมากนะครับเมนูนี้ นี่ครับ นี่ก็คือปลาเค็ม ปลานิลเค็มนะฮะ นิล ใส่เกลือ ปลานิลในคลองเราเนี่ยครับผม วัตถุดิบจากหน้าบ้านนะครับ ทอดกรอบๆทานกับแกงส้ม ดอกแค บ้านนะครับเมนูบ้านๆ นี่ฮะ โอเคอยู่นะฮะกระทะก็ยังใช้งานได้ ไม่ใช่หรอกอันนี้มันคือมันใช้งานดีอะมันร้อนเร็วดิ บางคนถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนเปลี่ยนก็เปลี่ยนอยู่ซื้ออยู่แต่ว่ามันอันนี้มันทอดแล้วมัน ร้อนเร็วดี ก็ดีก็ใช้งานได้ก็ใช้ไปก่อน เปลี่ยนมาก็ได้นะครับ โอเคครับ